สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ถึงฤดูกาลแล้วนะพี่น้อง ถึงฤดูกาลปลูกอ้อยแล้วนะครับ ก็ ลงงานครับ น่าจะเป็นหน้างานที่สองของปีนะพี่น้อง งานแรกก็เสร็จแล้วครับเสร็จตั้งแต่ตอนเช้าครับงานนี้เป็นงานที่สองครับ ถึงฤดูกาลปลูกอ้อยครับ แปลงนี้เสียมืดมาเหมานะพี่น้อง เหมา น่าจะอยู่ที่ น่าจะฟังไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ไร่ละ ห้าพันห้านะพี่น้อง ห้าพันห้าทำอะไรไปบ้างครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังครับ ห้าพันห้านี่ ไถพันสามพันเจ็ด แล้วก็ปลูกครับพี่น้อง พันอ้อยตัวเองด้วยนะพี่น้อง พันอ้อยเสียมืดด้วยนะครับ เจ้าของที่เอาแต่ปุ๋ยมาให้ครับ เสียมืดรับจบหมดเลยนะครับห้าพันห้าครับอ้อยตัวเองพันสามพันเจ็ดเครื่องปลูกครับ พี่น้องคิดยังไงครับ บ้านพี่น้องครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าได้ดีหรือ ยังไงยังไงครับพูดให้ฟังก็ได้ครับ สองไร่นี่เสียมืดรับไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ อ้อยตัวเองแล้วก็ รถปลูกตัวเอง ทำหมดทุกอย่างครับพร้อมพร้อมพร้อมปลูกเลยครับ ก็พิจารณาครับบ้านท่านคิดเท่าไหร่ครับ โอ้ หางตัวนี้ก็ถือว่า ใส่ได้จุกๆเลยนะพี่น้อง ก็ ฝนก็ทิ้งช่วงมาเกือบสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง ถึงฤดูกาลปลูกอ้อยก็จัดอย่างเลยอย่างเดียวเลยพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทั้งในเพจทั้งใน YouTube นะพี่น้องที่ยังไม่ลืมกันครับ คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นได้ครับต่างๆครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ยังไม่ลืมกันนะพี่น้อง ที่ยัง กดติดตามให้ครับ หกสี่ศูนย์นี่ เป็นรถที่ รุ่นนี้น่าจะเป็นรถที่หนักหน้านะพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ใช้ กระสอบถ่วงเหมือนรถที่ห้าสิบหกสิบแรงนะพี่น้อง ตัวนี้ไม่ได้ใช้กระสอบนะครับถ่วงครับ ก็ฟอร์ดรุ่น เก่าๆนี่ส่วนใหญ่หนักหน้าหมดนะพี่น้อง โอ้เดินเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ฝุ่นครับ ฝุ่นกระจายครับ เสียเมือดบอกว่า ปลูกอ้อยนี่ดีนะพี่น้อง ใช้รอบเครื่องต่ำๆครับไม่ได้เหยียบคันเร่งครับประหยัดน้ำมันดีครับ แล้วก็รายได้ก็โอ้ดีนะพี่น้อง ถ้าคิดเป็นไร่ก็ไร่ละแปดร้อยนะพี่น้องค่าปลูกครับ อันนี้เหมานะครับ ก็เลยตกที่ไร่ละห้าพันห้าครับ แต่ว่าปลูกตามปกติธรรมดาก็ ไร่ละแปดร้อยครับ อันนี้ก็ถือว่า รายได้ดีนะพี่น้อง ใช้รอบเครื่องต่ำๆครับประหยัดน้ำมันครับ ฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์นี้ แรงบิดนี่มหาศาลเลยนะพี่น้อง แรงบิดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับรถรุ่นนี้ครับ แรงบิดนี่เยอะพอสมควรครับ แรงบิดสูงในรอบเครื่องที่ต่ำครับ หกหกสี่ศูนย์ครับ เห็นหลายๆท่านสอบถามเข้ามาอยู่ครับ สำหรับ รถฟอร์ดรุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นฟอร์ดก็ดีหมดเลยพี่น้อง ขอให้ เป็นรถที่ไม่มีงวดยิ่งดีครับ รถที่ไม่มีงวดนี้ ทำเท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นนะพี่น้อง ยิ่งไม่มีงวดยิ่งดีพี่น้อง ต่อปีนี่โอ้รับจ้างได้ได้เยอะนะพี่น้อง ปลูกเป็นของตัวเองยิ่งยิ่งได้เยอะครับ โอ้แดดตอน สิบสามนาฬิกานะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเสร็จใหม่ๆครับ แดดนี่ร้อนจัดเลยนะพี่น้อง คนด้านหลังก็ ไร่ละสองร้อยนะพี่น้องคนด้านหลังครับ ไร่ละสองร้อยก็แบ่งกันคนละร้อยครับ คนปลูกด้านหลังนะพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถเอาแปดร้อยครับ ด้านหลังก็สองร้อยครับ เสียมืดต้องจ้างคนข้างหลังสองร้อยนะพี่น้องเสียมืดก็จะเหลือประมาณหกร้อยครับ ต่อไร่นะครับเสียมืดครับ รายได้ดีก็ งานปลูกอ้อยนี่แหละพี่น้องรายได้ดีครับ ตรงไหนที่ไม่เข้าก็ เอาจองนะพี่น้องจองมาตามเก็บเอาครับ เพราะว่าวัชพืชมันเยอะครับ รอบเครื่องต่ำๆนะพี่น้อง ไถผ่านสามแล้วแล้วก็ไถผ่านเจ็ดแล้วแล้วก็ปลูกต่อครับ เสียมืดก็หน้างานผ่านสามก็โอ้เหลืออีกหลายแปลงอยู่นะพี่น้องเจาะคิวมาก็อีกหลายแปลงอยู่ครับ บางแปลงก็ทำทันครับบางแปลงก็ทำไม่ทันก็ปล่อยไปครับ เพราะว่าเสียหนึ่งก็ไม่ได้มาไถร่วมแล้วนะครับ เสียหนึ่งก็แบ่งไปทำงานตัวเองเหมือนกันครับ งานก็ลิ่งเรียบนะพี่ ลิ่ง งานก็เร่งรีบนะพี่น้อง <laughs> ขอไปครับลิ้นพันครับ ก็ต่างคนต่างทำครับ ก็ดินก็จะแห้งก่อนนะครับ ก็ต่างคนต่างทำของตัวเองไปก่อนครับ มีงานรับจ้างค่อยมารวมตัวกันครับ ก็บางท่านก็ ทำทันบางท่านก็ทำไม่ทันนะพี่น้อง งานด่วนๆครับ ทำได้ก็ทำครับทำไม่ทันก็ไม่ทันครับไม่ทำครับ ก็ปล่อยไว้ครับ อ๋อทำทำที่เราทำได้ครับ ก็งานเยอะนะพี่น้อง งานเยอะมากๆครับเสียมืดครับ เจาะคิวเข้ามาก็โอ้อีกหลายแปลงครับ โอ้แดดร้อนพี่น้องแดดร้อนครับ ความร้อนก็ขึ้นแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับดินก็พอเปียกๆนะพี่น้อง กำลังพอดีปลูกครับ ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปด้วยครับ รองก้นหลุมไปด้วยครับ เพราะว่าเกิดขึ้นมาก็ได้กินปุ๋ยเลยนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามไม่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ